ค่ะสวัสดีลูกค้าช่องมีดสวยมีดคมมีดใช้งานเกษตรและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นุชมาจัดโปรตรุษจีนนะคะ มีทั้งหมด 12 เล่มด้วยกันนะคะ ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เล่มที่ 1 เล่มที่ 1 เป็นงานจีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP 9 นะคะ เป็นมีดแล่นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 9.2 นิ้ว ความกว้าง 1.6 นิ้ว สันหนา 5 มิลตัวด้ามไม้พยุง ความยาว 4.7 นิ้ว ปักหมุดโมเสกสวยงาม ตัวสันแต่งสันหยักสวยมากนะคะ เล่มนี้ ค่ะพิเศษราคา890 บาทรวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่ 2 มีดทำครัวเหมือนกันค่ะ ความยาว 9.1 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.3 นิ้วนะคะ สันหนา 5.5 มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว 5.2 นิ้วนะคะ ลูกค้าปักหมุดโมเสกสวยงามรับประกันความคมของใบมีดทุกเล่ม เล่มที่ 2 ราคา 890 บาทรวมส่งนะคะ ใครพร้อมโอนโอนได้เลยนะคะ จะได้ไม่บวกเพิ่ม 100 บาท ค่ะเล่มที่ 3 งานเล่มนี้สวยมากค่ะ ปกติราคาปกติจะประมาณ 1,290 บาทรวมส่งนะคะ แต่วันนี้นุชลดให้ 1,190 บาทรวมส่ง ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 11.4 นิ้ว ความกว้าง 2.3 ครึ่งนะคะ สันหนา 5.5 มิลตัวด้าม ความยาว 5.2 นิ้ว เป็นด้ามไม้พยุงปักหมุดโมเสกสวยงามเลยนะคะ ตัวมีดลายเกล็ดมังกรสวยมากค่ะลูกค้า ราคา 1,190 บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่ 4 นะคะ เป็นมีดแล่ความยาว 6 นิ้วนะคะ ความกว้าง 1.5 ครึ่งนะคะ สันหนา 4 มิลตัวด้ามไม้พยุงโทนส้มนะคะ ความยาว 4.4 นิ้วนะคะ แต่งสันหยักสวยงามค่ะ ปักหมุดโมเสกครบเลยนะคะ ค่ะเล่มที่ 4 ราคา 690 บาทรวมส่งนะคะ ใครพร้อมโอนโอนได้เลยนะคะ ลูกค้า มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่มนะคะ ค่ะ เล่มที่ 5 เป็นโบวี่ใบขัดขาวความยาว 4.3 นิ้วนะคะ ความยาวของใบมีด ความกว้าง 1.4 นิ้ว สันหนา 5 มิล ตัวด้ามไม้พยุง ความยาว 4.2 นิ้วนะคะ ราคา 590 บาทรวมส่งนะคะ เล่มนี้ 590 บาทรวมส่ง ลายด้ามสวยมากนะคะ เป็นงานจีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP 9 ค่ะเล่มที่ 6 นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 5.1 นิ้ว ความกว้าง 1.5 นิ้วนะคะ สันหนา 5 มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว 4.2 นิ้วนะคะ ลูกค้า ด้ามลายสวยทุกเล่มนะคะ ลูกค้า เป็นงานจีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP 9 เล่มที่ 6 ราคา 590 บาทรวมส่งนะคะ ค่ะสนใจแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยนะคะ รับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มนะคะลูกค้า ค่ะเล่มที่ 7 ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ความกว้าง 1.5 นิ้วนะคะ สันหนา 5 มิล ตัวด้ามไม้พยุงฉลุลายความยาว 4.5 นิ้ว ปักหมุดโมเสกสวยงามนะคะ รับประกันความคม รับประกันงานสวยตรงปกค่ะ เล่มนี้ราคา 690 บาทรวมส่งนะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มที่ 8 นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 6.1 นิ้วนะคะ ความกว้าง 1.5 นิ้วนะคะ สันหนา 5.5 มิลนะคะ ตัวด้าม 4.3 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงลายสวยฉลุลายสวยงามมาก แต่งสันหยักสวยงามค่ะเล่มนี้ ตัวด้ามความยาว 4.5 นิ้วนะคะ ลูกค้า ราคา 690 บาทรวมส่งนะคะ 690 บาทรวมส่ง มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่มนะคะ ค่ะเล่มที่ 9 นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 6.2 นิ้ว ความกว้าง 1.4 นิ้วนะคะ สันหนา 5 มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว 4.2 นิ้วนะคะ ลูกค้า เป็นมีดลายเกล็ดมังกรสวยงามค่ะเล่มนี้ ค่ะตัวด้ามก็สวยมากเลยค่ะ ปักหมุดโมเสกครบเลยค่ะ ค่ะพิเศษราคา 690 บาทรวมส่ง 690 บาทรวมส่งค่ะเล่มที่ 9 ค่ะเล่มที่ 10 นะคะ เป็นแลมโบ้ใบขัดขาวนะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.6 นิ้ว ความกว้าง 2.5 นิ้วนะคะ สันหนา 5 มิล ตัวด้ามไม้พยุงโทนดำความยาว 5.3 นิ้ว ปักหมุดโมเสกสวยงามเลยนะคะ ค่ะเล่มที่ 10 ลดพิเศษราคา 990 บาทรวมส่งค่ะ เล่มที่ 11 นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.7 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.3 นิ้วครึ่งนะคะ สันหนา 5 มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงฉลุลายความยาว 5.3 นิ้วนะคะลดพิเศษเหมือนกันราคา 990 บาทรวมส่งเท่านั้นเองนะคะ สนใจแคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลยนะคะ เล่มที่ 12 นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.5 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.3 นิ้วครึ่งนะคะ สันหนา 6 มิล เล่มนี้ตัวด้ามจะยาวหน่อยนะคะ 5.6 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุง โทนดำฉลุลายสวยมากเล่มนี้นะคะลดพิเศษเหลือเพียง 990 บาทรวมส่ง รับประกันความคม รับประกันงานสวย ตรงปกแต่งสันหยักสวยงามมากค่ะ เล่มที่ 12 เป็นงานเจลอนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบ10 ล้อนะคะ ลูกค้า สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยนะคะ สินค้าร้านเรามีประกันใบมีด 90 วันนะคะ รับเคลม 3 ครั้งเท่านั้น